สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับกลับกันมาอีกแล้วนะครับในช่วง Mortal Kombat Review นะ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาแนะนำแนวทางการเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่นะก็ควรเล่นยังไงนะครับให้ได้ Soul เร็วๆ ได้เงินเร็วๆนะควรซื้อการ์ดแพ็กใบไหนก่อนนะก็สำหรับการรีวิวครั้งนี้นะครับเป็นความคิดเห็นของพี่นะ ถ้าผิดพลาดประการใดพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำด่านต่างๆกันก่อนนะ ตัวแรกนะครับ Single Player หรือ Battle Mode นะเป็นด่านเริ่มต้นนะครับที่เราสามารถนำตัวละครการ์ดของเรามาสู้ได้นะ จะได้ของรางวัลเป็นเงินตามด่านนะครับถ้าหากเล่นครบนะ แล้วก็ถ้าเล่นจบครั้งแรกนะครับ เราจะมีโอกาสได้ Soul ด้วยนะสำหรับ Battle Mode นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 7 หน้านะครับ สุดท้ายก็คือด่านนี้นะ ตัวที่ 2 นะครับ Multiplayer หรือ Faction War นะ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีอยู่ 2 โหมดนะครับ ก็คือ Quick Play หรือว่า Survival Mode นะ เดี๋ยวเราจะไปพูดถึง Quick Play กันก่อนนะครับ หลังจากที่เราเข้า Quick Play มาแล้วนะครับ มันจะมีอยู่ 4 หัวข้อนะที่หัวข้อนี้ก็คือแมตช์การเล่นของเรานะครับ ถ้าเรายิ่งเล่นแมตช์เยอะนะ เราก็จะยิ่งได้คะแนนเยอะมากขึ้นนะ ทุกด่านในนี้นะครับ ก็มีโอกาส drop การ์ด Equipment นะ รวมถึงการ์ดอื่นๆด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ Survival Mode หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ จะมีความยากอยู่ทั้งหมด 5 ระดับนะ เราสามารถเช็คตัวละครได้นะครับว่าซีซั่นตอนนี้นะครับ ตัวละครตัวไหนนะ จะได้โบนัสมากที่สุด จากการคลิกข้างบนตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ตัวที่มีค่าแต้มเยอะที่สุดนะก็คือ Cassie Cage ที่เป็นการ์ดเพชรนะครับ จะได้แต้มคะแนนคูณ 5 นะตัวละครของเรานะครับ จะมีหลอดเลือดนะแทนหลอดการใช้พลังงานนะครับ ถ้าหากหลอดเลือดของตัวละครเราหมดนะ ตัวละครของเรานะครับจะพ่ายแพ้และไม่สามารถเล่นใหม่ได้นะ จนกว่าจะ Faction War ใหม่นะครับ หรือว่าการใช้ไอเทมนะตัวไอเทมนะครับจะสามารถใช้ได้จากการคลิก use item ตรงนี้นะตัวไอเทมทั้งหมดนะครับใช้ Blood Ruby ในการซื้อนะ แล้วคะแนนข้างบนนะครับก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามจำนวนโบนัสของเรานะ หลังจากที่เราได้คะแนนมาแล้วนะครับ เราสามารถมาเช็คคะแนนข้างล่างได้นะครับคลิกตรงนี้นะ Season Reward ถ้าเราขึ้น rank Silver ได้นะครับเราก็จะได้แพ็ก Blood Ruby นะ จะได้การ์ดทอง Gold Challenge นะ แล้วก็การ์ดทอง Classic Smoke นะ แล้วถ้าทุกคนนะครับสามารถไต่มาถึงระดับ Contender 1 ได้นะครับ หรือว่าระดับ rank ทอง 1 นะในแพ็ก Blood Ruby นะครับ ตอนนี้นะก็มีโอกาส drop การ์ดเพชรแล้วนะครับเท่ากับการสุ่มข้างนอกเลยนะ หลังจากที่ Faction War รีนะครับ ได้แต้ม Blood Ruby มานะ สามารถใช้แต้ม Blood Ruby ซื้อของข้างล่างตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถซื้อตัวละครได้นะครับ เกียร์ได้ ก็ซื้อของที่ใช้เล่น Survival Mode นะครับ โอเคครับ ส่วนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู Quest Mode กันนะ แต่ที่เข้ามาแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะสำหรับการได้ Soul ที่เร็วที่สุดนะครับ ให้แนะนำเล่น quest ที่มีระดับ 1 ชั่วโมงนะ อย่างเช่นแบบนี้นะครับด่านที่พี่จะเล่นนะครับ คือ quest ระดับ 97 นะครับด่านเขาบอกว่าเราจะได้ Soul 14 นะครับ แต่ถ้าหากจบภารกิจนะครับ Soul ที่เราจะได้จริงๆนะครับ คือ9ถึง10 นะ แต่มีโอกาสนะครับได้ถึง 14 นะ โอเคครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่ quest เลยนะ แล้วให้นำตัวละครมาใส่ในช่องนะครับ ข้างบนนะครับคือหลอดความสำเร็จของ quest นะ ถ้าใครนะครับใส่ตัวละครครบ 3 ตัวแล้วแต่ว่าหลอดยังไม่เต็มนะ คลิกไปที่ตัวละครนะครับ ให้นำเกียร์ไปใส่นะครับเกียร์ที่พี่แนะนำให้ใส่นะครับคือการ์ดใบนี้นะ เพิ่มโอกาสได้ของจากหอคอย 10%นะครับ แล้วก็ลดระยะเวลาการทำภารกิจลง 10%นะ โอเคครับ หลังจากที่หลอดเต็ม 100%แล้วนะ ให้เรากด con ข้างบนเลย จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ต่างนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับว่าทุกคนจะเติม potion ไหมสำหรับพี่นะครับพี่ไม่เติมนะ เพราะพี่คิดว่าของมันได้น้อยนะครับแล้วมันไม่ค่อยออกเลยนะสำหรับตัวแรกนะครับคือเวลาในการทำ quest ของเรานะ ตัวที่2นะครับคือ XP นะ ค่าประสบการณ์นะที่3ก็คือเงินนะครับหรือเหรียญทองข้างบนนะ ที่4นะครับก็คืออัตราการได้การ์ด equipment นะหรือว่าเกียร์นั่นเอง ก็ตัวสุดท้ายครับโอกาสที่ได้ Soul เพิ่มนะตอนนี้นะครับพี่ไม่ได้ซื้อนะ โอกาสได้ก็เลยเป็นศูนย์นะหลังจากที่เราทำอะไรเสร็จแล้วนะครับก็ให้กด start quest ได้เลยโอเคครับเดี๋ยวส่วนต่อไปนะพี่จะไปพูดถึงการสุ่มตัวละครกันก่อนนะครับเริ่มต้นนะครับทุกคนจะมีแพ็กการ์ดบอลแล้วก็การ์ด silver นะที่แนะนำนะครับให้ทุกคนมาสุ่มแพ็กนี้เลยนะเก็บตัวละครนะครับว่าใครที่เงินเยอะพอนะก็สามารถมาสุ่ม equipment pack ได้นะหรือว่าเกียร์นั่นเองนี่เป็นทางเลือกสำหรับของแต่ละคนนะครับสำหรับพี่นะพี่แนะนำแบบนี้นะครับทุกคนนะครับได้ Soul ที่เราได้จาก quest mode นะสุ่มที่ Gold Pack นะครับซื้อการ์ดทองตัวละครเริ่มต้นนะครับสำหรับแพ็กนี้นะครับมีตัวละครเริ่มต้นอยู่นะใช้ในการเล่น challenge นะครับสมมตินะครับเพื่อนมี Soul อยู่400นะเราไปเล่น challenge mode นะครับคือตัวนี้นะ สมมติว่าอ่านเขากำหนดบอกไว้ว่าจะต้องมีควันชีตัวหนึ่งนะครับควันชีตัวนี้นะครับบอกว่าเราต้องมีควันชีตัวนี้นะทุกคนนะครับสุ่มแพ็กการ์ดเพชรนะว่าทุกคนได้การ์ดทองมานะครับแต่ไม่ใช่ควันชีนะคนก็จะไม่สามารถเล่น challenge ได้นะครับนี่ก็เป็นการแนะนำของพี่นะครับเราน่าจะมีตัวละครพื้นฐานสักหน่อยนะครับก่อนที่เราจะไปสุ่มแพ็กแบบนี้นะว่าทุกคนจะสุ่มแพ็กเลยก็ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวส่วนต่อไปเราจะพูดถึงการ์ดเพชรกันเลยนะวันนี้นะครับแพ็กการ์ดเพชรนะก็จะมีพวกตระกูล MK11 อยู่นะครับมีคนมาถามว่าพี่ครับระหว่างแพ็ก2แพ็กนี้เราควรสุ่มอันไหนดีครับพี่นะครับพี่ว่าสุ่มแพ็กนี้ดีกว่านะว่าทุกคนจะสุ่มแพ็กนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเพิ่ม Soul อีกแค่25เองนะจะได้แพ็กนี้เลยนะได้สกอร์เปียนมาก็ดีนะครับเป็นตัวที่ตีเร็วแล้วก็ตีแรงนะสาเหตุที่พี่ให้สุ่มแพ็กนี้นะครับก็เพราะว่าอัตราการได้ของการ์ดเพชรนะจะมากกว่าแพ็กหนึ่งนะครับนี่ก็คือแพ็กที่ drop สกอร์เปียนนะอัตราการออกได้ต่างกันนะครับนี่ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับเอาเป็นว่าจะชอบแพ็กไหนก็สุ่มเลยถ้าทุกคนนะครับจะมาสุ่มแพ็กนี้นะพี่แนะนำนะครับมาสุ่มแพ็กนี้แทนนะครับเพราะว่ามีโอกาสได้ตัวของ challenge เหมือนกันหมดนะสำหรับแพ็กนี้นะครับเรามีโอกาสได้การ์ดเพชร3ใบนี้ด้วยนะจากแพ็กนี้นะครับคือเราจะไม่มีโอกาสได้การ์ดเพชรเลยนะโอเคครับเดี๋ยวส่วนต่อมานะเราจะไปพูดถึง Challenge Mode กันนะครับสำหรับ Challenge Mode นะครับจะมีอยู่3ระดับนะคือ Normal Hard ก็ Elder นะครับก็ตอนนี้นะครับพี่เล่นอยู่ในระดับ Elder นะมันก็เลยเป็นสีแดงนะครับสามารถดูระดับได้จากข้างบนนะ ถ้าหากว่าเราเล่นผ่านทั้ง5ระดับนี้นะครับจะได้การ์ดทองใบนี้นะครับก็สามารถเช็คของรางวัลได้ข้างล่างนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวส่วนต่อไปนะที่จะไปพูดถึงหอคอยนะครับ tower นะสำหรับหอคอยนะครับจะมีเวลาจำกัดในการเล่นนะสามารถเช็คของรางวัลในหอคอยได้นะครับว่าเราจะได้อะไรนะการคลิกตรงนี้นะครับ Tower Reward ถ้าเราผ่าน200ด่านนะเราจะได้การ์ดเพชร3ใบนี้นะครับเราเล่นผ่านนะเราจะได้ของรางวัลนะครับถ้าเราเล่นไม่ผ่านนะครับเราก็จะได้ของรางวัลเหมือนกันนะเช่นตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเราเล่นผ่านนะจะได้การ์ด rare ที่เป็นเกียร์นะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นไม่ผ่านนะครับจะได้ของรางวัลแบบสุ่มตามในนี้นะคือหน้าที่3หน้านี้นะครับก็คือของทั้งหมดนะครับสำหรับหอคอยนะครับก็มีเกียร์เฉพาะนะทุกคนนะครับสะสมการ์ดพวกนี้นะใส่กับตัวละครการ์ดเพชรนะครับเช่นการ์ดใบนี้นะครับ ใส่กับการ์ดใบนี้คนนะครับก็จะสามารถใช้ท่าปิดฉากของ Mileena ได้นะถ้าระดับยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับความยากก็จะเพิ่มมากขึ้นนะโอเคครับเดี๋ยวส่วนต่อไปเราจะไปดูที่ตัวละครกันนะตัวละครการ์ดบอลนะครับจะมีท่าโจมตีอยู่2ท่านะทุกคนนะครับยังไม่ปลดล็อกท่านี้นะทุกคนนะครับจะต้องทำให้เลเวลตัวละครเพิ่มมากขึ้นก่อนนะครับค่อยมาอัพ skill ตัวนี้ได้นะสำหรับการ์ดระดับ silver ก็เหมือนกันนะครับมีหลอดเพิ่มขึ้นมา1หลอดนะก็คือการโจมตีท่า3นั่นเองมาก็คือการ์ดทองนะครับการโจมตีท่า3นะครับจะเปลี่ยนเป็นท่าเอ็กซเรย์นะ หรือว่าการใช้ท่าไม้ตายนั่นเอง ก็ตัวสุดท้ายครับการ์ดเพชรนะเพชรนะครับความสามารถจะเหมือนการ์ดทองนะว่าการ์ดเพชรนะครับจะมี stack ที่มากกว่าการ์ดทองนะเช่นการ์ดเพชรนะครับเราจะสามารถสร้างพลังงานเร็วขึ้นมากกว่าการ์ดทองนะเกียร์นะครับที่แนะนำให้ติดการ์ดไปนี้นะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับเชโรเคนนะหรือว่าดาวกระจายนะจะทำให้เรานะครับโจมตีทะลุการป้องกันของฝั่งตรงข้ามได้นะครับถ้าอีกฝั่งกดป้องกันตอนเราโจมตีนะก็การ์ดใบนี้นะครับทำให้เราสร้างหลอดพลังงานเร็วขึ้นนะครับ 15% นะหรือว่าหลอดการใช้ท่านั่นเองนะถ้าอัปเกรดหน่อยนะครับให้ทุกคนมาใช้ใบนี้นะการ์ดใบนี้นะครับจะได้ความสามารถสุดท้ายมาก็ต่อเมื่อการ์ดใบนี้เป็นระดับ X นะครับพลังงานเร็วขึ้น 25% นะก็พลังงานที่ใช้ไปนะครับกับท่าโจมตีนะ 15% โอเคครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะที่พี่จะรีวิวนะครับคือตัวนี้นะ talent นะครับเป็นความสามารถ skill ติดตัวนะครับก็ในส่วนนี้นะพี่จะไม่อธิบายซ้ำนะว่าพี่เคยทำคลิปไปแล้วนะครับคนก็สามารถไปหาคลิปย้อนดูของพี่ได้นะเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คำบรรยายนะครับเดี๋ยวพี่ก็แนะนำประมาณนี้ก่อนนะจริงมันยังมีส่วนนี้อยู่นะครับกับอีกหลายอย่างอยู่นะที่พี่ไม่ได้รีวิวนะครับเอาแค่พอประมาณนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับโอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับผิดพลาดประการใดพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคนะครับไว้เจอกันนะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรก็ไว้ดูกันนะครับ